คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาร่วมงานเลี้ยงปิดกล้องละคร2เรื่องรวบนั่นคือรอยรักหักเหลี่ยมตะวันและรอยฝันตะวันเดือด โดยงานเลี้ยงปิดกล้องคืนนี้ทุกคนต้องมาในคอนเซปต์การ์ตูนญี่ปุ่น
ไอ้นี่ต้นเรื่องนะ
ต้นเรื่อง
ไอ้นี่ต้นความคิด
เราต้องทำอะไรที่เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องแต่งอะไรที่แบบ ไม่เหมือนกับในละครเพราะนั่นเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนะฮะ
นี่ฮะ
นารูโตะครับวันนี้
ได้นะฮะพอได้นะครับผม
แต่เป็นฮารุเนี่ยครับ
เทพมรณะฮะ
กระต่ายโคนี่
วันนี้เป็นโดเรมอนครับ
โคนันฮะโคนัน
มุซาชิครับ
มูซาชิมันพอเขาโตแล้วพี่เลยเป็นเมียมูซาชิอีกที
เป็นนักเรียนค่ะ อายอ่ะอายอ่ะ
แอะญาญ่าคะ ถ้าลงว่าได้ใส่ชุดนี้ออกจากบ้านมาจนถึงที่นี่ละมันก็คงไม่น่าจะมีอะไรต้องอายกันแล้วมั้งคะคุณเนาะอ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 ัง
วันนี้ผมแต่งตัวเป็นไทยทางเจ้าป่า
แอะแต่สำหรับรายนี้ เจ๊ว่าอายสนิทก็ดีนะคะบอม
แล้วใครมึงว่า
แอะส่วนรายนี้ สร้างสรรค์ซะจนชาวบ้านต้องเดือดร้อนจูงไปโน่นมานี่ตลอดเวลา เจละเพลียแทนคนดูแลจริงจริง คุณผู้ชมค่ะและแล้วก็มาถึงช่วงสนุกสนานบนเวทีงานนี้นักแสดงแต่ละคนต่างก็เวียนกันไปร้องรำทำเพลงอย่างเพลิดเพลินใจโดยเฉพาะแพทณปภาซึ่งแม้จะไม่ได้แต่งตัวมาตามคอนเซปต์ แต่ในเรื่องความเต็มที่นั้น เรียกว่าล้นนะคะแพท คุณผู้ชมค่ะ ภายในงานคืนนี้ไม่เพียงแต่นักแสดงที่ให้ความร่วมมือในการแต่งตัวคอนเซปต์การ์ตูนญี่ปุ่นแม้แต่ทีมงานทั้งหลายก็ยังพร้อมอกพร้อมใจกันแต่งตามคอนเซปต์ งานนี้ผู้จัดจึงมีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับผู้ที่แต่งชุดได้เลิศถูกใจ
เงินรางวัลที่1 30,000 บาทจะตกเป็นของท่าน ใครที่แต่งตัวแฟนซี
ทีมเสื้อผ้าค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีกอล์ฟพิชญะที่เตรียมแว่นแบรนด์ของตัวเองมาเป็นรางวัลให้กับทีมงานอีกด้วยในข้อแม้ที่ว่าใครอยากได้แว่นจะต้องเต้นให้ถูกใจกอล์ฟ
แรงกว่านี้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 
แอะ ซึ่งทีมงาน ก็ดู ไม่ค่อยอยากได้แว่นสักเท่าไหร่เลยนะคะคุณนะ อัง
ก็ขอได้ไหมล่ะคะแค่นี้แค่นี้หนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้แค่หนูอยากได้